เกาะเต่าตอนนี้เริ่มจะคลี่คลายแล้วนะครับเพราะมีการค้นขยะบนเกาะเต่าอำเภอเกาะพะงันเนี่ยค้นย้ายเที่ยวแรกแล้วนะเพื่อไปกำจัดนะครับตามกระบวนการ ลดขยะอย่างยั่งยืนลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีด้านการท่องเที่ยวให้กับพี่น้องชาวเกาะเต่าครับ โดยนายอภิชาติมีเชียนมีขอไปครับโดยนายอภิชาติมีเพียรกับนายกเทศมนตรีตำบลเกาะเต่าอำเภอเกาะพันจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เปิดเผยว่าเมื่อวันที่สิบหกมกราคมที่ผ่านมากับบริษัท ที ดี ที มารีนจำกัดผู้รับจ้างโครงการกำจัดขยะแบบบูรณาการโดยการขนขยะไปกำจัดนอกพื้นที่นะครับหลังจากเซ็นสัญญากันมาเมื่อวันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับทางบริษัทรวม รวมลงนามในสัญญากับเทศบาลเกาะเต่าขนย้ายขยะไปกำจัดในพื้นที่ของตำบลท่าโรงช้างอำเภอพุนพินก็เพื่อแก้ไขปัญหาขยะเกาะเต่าอย่างยั่งยืนและก็ลดสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เผื่อว่าไงเกาะเต่าเนี่ยเป็นเกาะที่สะอาดนะครับนะการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนโดยทางบริษัทได้มีการบีบอัดขยะเป็นก้อนนะครับพร้อมซีลกันน้ำขนาดประมาณก้อนละหนึ่งตันทยอยค้นในเวลากลางคืนจะบ่อขยะของเกาะเต่าเลยครับลงมาท่าเรือเกาะเต่าและก็เรือนี่ก็เดินทางมาจนถึงท่าเรือพีเคสุราษฎร์ธานีเมื่อวันที่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาในช่วงบ่ายนะครับแล้วก็ลำเลียงขึ้นรถบรรทุกอีกครั้งหนึ่งไปยังพื้นที่กำจัดในพื้นที่ตำบลท่าโรงช้างอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นเที่ยวแรกนะครับเมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมานับเป็นความสำเร็จนะครับในการกำจัดขยะบนเกาะเต่ามากำจัดนอกพื้นที่ครับเราไปฟังเสียงท่านนายกกันเลยครับ
เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับของพี่น้องชาวเกาะเต่านะครับที่กองขยะมหึมานะครับที่ตกค้างอยู่บนเกาะเต่านะครับจะได้เริ่มทยอยออกนะครับไปสู่โรงไฟฟ้าขยะที่ท่าโรงช้างนะครับจะทำให้ลดปริมาณขยะนะครับที่อยู่บนกองนะครับแล้วก็สำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในเกาะเต่าในไฮซีซั่นนี้นะครับก็ทำให้ปริมาณขยะมันลดลงนะครับแล้วก็ขยะที่จะเข้าไปใหม่ก็สามารถที่จะ สามารถจะเก็บไว้บนกองได้ต่อไปเพื่อรอนำเก็บขนต่อไปนะครับ